ว่านที่สามารถคุ้มครองป้องกันภัยและว่านแห่งโชคลาภนะครับที่ผมได้ทำคลิปไปก่อนหน้านั้นนะครับต่างก็มีผู้คนให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะครับถือว่าเป็นว่านมงคลเก่าแก่โบราณหายากแต่ละชนิดนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะนะครับมาชมและก็มาปล่อยอีกหนึ่งชุดนะครับสำหรับว่านแห่งโชคลาภนะครับใครอยากมีโชคลาภเงินทองเข้าหาเป็นเมตตามหานิยมทำมาค้าขายร่ำรวยนะครับดึงดูดผู้คนเข้าหานะครับดังเมตตามหานิยมนะครับต้องดูคลิปนี้นะครับ ว่านที่ว่านั้นนะครับผมได้ทำคลิปไปนะครับเมื่อ สองสาม วันก่อนนะครับก็ผลปรากฏว่านะครับมีคนให้ความสนใจกันอย่างล้นหลามนะครับคนที่นะครับให้ความสนใจล้วนแต่เป็นนะครับอ่า ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการนะครับคนรับราชการนะครับเพื่อจะเอาไปเสริมอำนาจบารมีนะครับนะครับ เพื่อจะได้เลื่อนขั้นนะครับหวังราบยศสรรเสริมนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลเมตตามหานิยมบางคนก็นำไปนะครับถวายวัดวาอารามนะครับนะครับคุณหญิงคุณนายทั้งหลายนะครับ ต่างก็ให้ความสนใจกันอย่างมากนะครับ นี่อาจจะเป็นชุดสุดท้ายที่ผมจะปล่อยในปีนี้นะครับ ว่านนะครับเทวบุตรหรือไม้แย่ๆนะครับ ชุดนี้คือชุดสุดท้ายจริงๆนะครับนะฮะนี่นะฮะ ที่ผมแอบเก็บไว้นะครับนะฮะต้องบอกว่าแอบเก็บไว้นะครับเพราะว่านะครับเพราะว่ามีหลายท่านนะครับเดินทางมานะครับก็จะจะเหมานะครับเหมาบูชาไปทั้งหมดเลยนะครับนะฮะเพื่อนำไปถวายวัดบ้างนะครับนำไปนะครับไว้ปล่อยบูชาต่อบ้างนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับมีคนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก นะครับหลังจากล่าสุดนะครับผมได้นะครับ อ่าผมก็ได้โชคลาภจากต้นไม้แย่ๆนะครับนะฮะ ต้องบอกเลยนะครับ ใบข้างล่างนะครับเนี่ย นี่เลยนะครับ อ่า ถ้าใครชอบเสี่ยงโชคนะครับตัวนี้ไม่ควรพลาดนะครับอ่า มาก็ถูกอ่าเลขนะครับ หวยฮานอยไปนะครับฮานอยนะครับส่วนตัวนั้นเป็นคนชอบเสี่ยงโชคอยู่แล้วนะครับก็ปรากฏว่านะครับอ่า ฟันไปประมาณเกือบ สี่หมื่น กว่าบาทนะครับซื้อหมดพันกว่าบาทเองนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมชอบทางด้านนี้ก็นะครับจริงๆก็ไม่ได้นะฮะไม่ได้เล่นอะไรเป็นกิจจลักษณะนะครับถ้าเห็นมาก็ลองไปเสี่ยงโชคดูนะครับปกติก็เป็นคนชอบซื้อนะครับซื้ออย่างนี้อยู่แล้วนะครับเสี่ยงโชคอยู่แล้วนะครับผมนะฮะ อ่า ก็เป็นนะครับ ด้วยนะครับ พุทธคุณและก็บารมีนะครับของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับและก็ต้นว่านมงคลเหล่านี้นะครับทำให้ผมนะครับมีโชคลาภอยู่ตลอดนะครับนะฮะ ล่าสุดเมื่อวานนะครับผมถูกไปนะครับ ทั้งหมดได้เป็นเงินทั้งหมดใน สี่หมื่น บาท นะครับถือว่าเป็นความโชคดีของผมมากๆนะครับไม่ใช่นี่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ผมกล้าพูดเลยนะครับนี่ไม่ใช่ครั้งแรก นะครับและครั้ง ครั้งเดียวนะครับที่ผมถูกนะครับผมถูกมาเยอะมากนะครับเกี่ยวกับเกี่ยวกับว่านชนิดนี้นะครับนะฮะถ้าเมื่อไหร่นะครับว่าหวยไทยผมก็จะฝันเกี่ยวกับ ถ้าเสี่ยงทายนะครับก็เอาตัวเลขที่ชอบนะครับใส่ใต้หมอนนะครับถ้าเมื่อไหร่เห็นฝันเกี่ยวกับเห็นเกี่ยวกับว่านลูกไก่ทองหรือไม้แย่ๆครับผมก็จะนะครับซื้อแบบนะครับเต็มๆเลยนะครับนะฮะ คำว่าเต็มๆก็ไม่ได้ซื้อเยอะนะครับพอได้ลุ้นนะครับห้าสิบบาทร้อยนะครับนะฮะเป็นนะครับพอได้เสี่ยงโชคนะครับเราไม่มีบุญวาสนาที่จะถูกเยอะขนาดนั้นนะครับมาปกติบุญวาสนาถึงแค่ห้าสิบบาทกับร้อยเท่านั้นเองนะครับผมนะฮะอย่างมากก็นะครับ สองร้อยคูณสองร้อยนะครับนะฮะสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชคเนี่ยผมอยากจะแนะนำนะครับนะฮะ อยากจะแนะนำนะครับคุณไม่ควรพลาดเลยนะครับของเหล่านี้นะครับ เด่นทางเมตตามหานิยมโชคลาภดีนักเลยนะครับไม้แย่ๆนะครับนี่เป็นชุดสุดท้ายที่ผมจะปล่อยนะครับของปีนี้เลยนะครับนะฮะ เพราะว่านะครับ มันเหลือแค่นี้จริงๆนะครับนี่สวยๆอย่างนี้นะครับ เหลือแค่นี้จริงๆนะครับ นะฮะ ถ้านะครับใครที่อยากจะได้นะครับ ผมต้องบอกว่านะครับ รีบจองนะครับ ถ้าเบอร์โทรโทรไม่ติดเนี่ยนะฮะให้แอดไลน์ผมมานะครับไม่ว่าจะเป็นต้องเป็นศูนย์เก้าห้าเท่านั้นนะครับไลน์เบอร์ศูนย์เก้าห้านะครับหกห้าสี่เจ็ดหนึ่งหกสามเท่านั้นนะครับนะฮะใครอยากมีโชคลาภอยากมีวาสนาดีนะครับก็นะครับ เอาต้นไม้ชนิดนี้ไปปลูกไปครอบครองนะครับรับรองว่านะครับดวงของท่านนะครับจะดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับนี่ผมกล้าการันตีนะครับหลายคนนักต่อนักที่ได้ไปต่างก็โทรมาบอกนะครับมาพูดคุยกันอยู่ตลอดเวลานะครับเกี่ยวกับว่านชนิดนี้ตั้งแต่ได้ไปก็ชีวิตเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับดีขึ้นในทิศทางนั้นทิศทางนี้หน้าที่การงานการเงินก็หมุนเวียนไหลดีขึ้นนะครับร้านค้าร้านขายก็ดึงดูดลูกค้าพอมีลูกค้าเข้ามาหานะครับ ต่างพูดจาสิ่งใดไปก็สนิทสนมกันนะครับชอบคอกันนะครับคนไม่มีคู่นะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเราเห็นนะครับลูกค้าแต่ละท่านได้ไปแล้วก็พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับไม่ว่าทางหน้าที่การงานความรักการเงินนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับใคร นะครับชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมมาบอกเพียงแค่นี้นะครับทำคลิปบอกเฉยๆนะครับไม่ได้มาให้ความรู้อะไรมากมายเกี่ยวกับว่านมงคลนะครับคืออยากให้คนที่เขาอยากจะได้จริงๆหรือชีวิตเขาย่ำแย่จริงๆนะครับก็เลยอยากจะจะให้เขาได้มีโอกาสนะครับได้สิ่งดีๆไปนะครับตัวนี้ นะครับราคาบูชานะครับอันเดิมนะครับสามหกศูนย์เหมือนเดิมนะครับนะฮะสามหกศูนย์เหมือนเดิมนะครับอ่าหลายคนนะครับซื้อหวยหมดเป็นหมื่นเป็นพันนะครับแต่ไม่กล้าคิดจะนะครับอ่า หาสิ่งเหล่านี้นะครับเพื่อไปครอบครองเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับเสริมดวงทางด้านโชคลาภให้ดียิ่งขึ้นนะครับตัวนี้นะครับใครไม่ได้นี่ พลาดอย่างหนักเลยนะครับตัวนี้วิธีการปลูกการเลี้ยงนะครับผมมีเป็นเอกสารและคาถาบูชาแนบให้นะครับให้ปฏิบัติตามนั้นเลยนะครับไม่เข้าใจให้โทรหาผมได้เลยนะครับผมแทนคุณว่านไทยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ